เออ เออ เออ
เฮ้ยปลุกทำไมวะ
เออ
เออไม่ได้ปลูก
กำลังนอนเนี่ย
อืม
เออ อ่ะเอ็งอยากกินอะไรวะในในป่ามีเยอะแยะเลย
เอ๊ะ
มีเทคมีผับเที่ยวไหมแถวแถวเนี้ย
โอ้ไม่ค่อยชอบเที่ยวเทคเที่ยวผับพอดีเป็นคนไม่ชอบอยู่แล้ว
มีนวดมีอะไรไหมนวดแผนโบราณ
นวดก็ไม่ชอบเลย
นวดอะไรวะ
นวดก็ไม่ค่อยชอบอะไรก็ไม่ชอบเลย
ไม่รู้ที่จริงๆเหรอ
ผู้หญิงนี่ไม่ไม่ชอบอะไรล่ะ
พูดจริงๆดีกว่ามั้ย มีไม่มีแอบซื้อบ้านให้ผู้หญิงสี่ล้านมีไหม มีไหมเอาพูดจริงๆ
บอกไปเลย เออเออบอกที่เอาเออตะกุกตะกักซะแล้ว
มันเป็น เป็นข่าวลือเฉย
มันเป็นเงินซ่อนเมีย
ไม่ใช่เงินซ่อนเมียไม่เคยเงินซ่อน
พูดจริงๆเงินซ่อนเมีย
ไม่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 
ทุกวันนี้ยังให้กันอยู่ไหมให้ให้ไหม
ไม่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 
มีส่งเงินให้ไหม
ก็ต้องมีบ้างนะแหม่บ้ามีมีลูกด้วยกัน
เอาไปเก็บไปเก็บเก็บ
ซื้อที่ไว้เชียงรายเต็มเลย
เออซื้อฝังไง ในทุกวันนี้ก็เหมือนเหมือนเหมือนเดิม
ก็ก็ยังมีผู้หญิงเหมือนเดิม
โอ้ย
ใครผู้หญิงคนไหนจะเข้าหาหน้าตาอย่างนี้วะเนี่ย
ขนาด
เออ
ขนาดอยู่ในป่าเนี่ยยังตามมาเลย
จริงป่ะ
จริง
ไม่ไหวไม่ไหว
สามี
เฮ้ย เฮ้ย
เอ
นี่
๊
มันถูหลังเด็ก
ไปไหนคะ
อุ้ย ตอนจริงนะดีนะ
โอ้ยเอาก็เอา
เดี๋ยวก่อน
เอาด้วย
ไอ้ไอ้อุ้มเดี๋ยวก่อน นี่เดี๋ยว
เอ้ยตัวนี้เอาจริงนะเนี่ยตัวนี้
หน้าแดงทำไมอะ
เดี๋ยว
ไอ้นี่นะต่อหน้าเพื่อนนะหนี
หนี หนีหนีแต่แป๊บเดียวหนีเพื่อน
นั่งดีๆได้ไหมเออรู้แล้วว่ารักนะรู้แล้ว
ก็รักก็อยากใกล้ชิดอยากอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาเลย
เนี่ยไอ้นี่เจิญหวังเนี่ยอยู่
อยู่
อยู่นะ
เสร็จเสร็จ
เออ
หนูไม่เอาบ้านก็ได้หนูเอาคอนโดก็ได้ริมแม่น้ำ
ได้
เออ
เอื้อทอนอยู่
เนี่ย
เออคอนโดไม่ได้เดี๋ยวจะไปซ้ำกับเจ๊จูเขา
เอ๊ะดูเลย
เนี่ยเพราะมึงมานี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแลน้องเขาสองคนด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เอา
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูแลเองก็ได้
แล้วพี่จะไปไหนอะคะ
เดี๋ยวไปทำกับข้าวมาทำกับข้าวเตรียมข้าวไว้เปล่า
อืมเตรียมมาข้างหลัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยววาเลนไทน์มาเพิ่งเหนื่อยวาเลนไทน์
เหนื่อยเรื่องอะไร
ผ่านมา โอ้โหก็ต้องหลาย
หมาย
ตัด
แน่
ถึง
ดอกไม้
ใช่ชั่วโมง
จัดหลายเลยจัดไม่หยุดหยุด
ใช่
จัดอีก
ใช่สองชั่วโมงสองชั่วโมงสองชั่วโมง เอาสักกุหลาบ เอาเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มอยู่อยู่กับเขานะ
พี่มานะคิดถึง
เออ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 
เร็วๆนะ
เออ
โอ้ย พี่จ๋า
โอ้ยเอาซะบ้า เหมือนน้องเหมือนนุ่งเหมือนน้องเหมือนนุ่ง
แล้วน้องไม่นุ่งอ่ะ
ถ้าน้องไม่นุ่งล่ะ
น้องไม่นุ่ง เอาไว้เห็นอย่างวะเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวคุยกับน้องกันนะ
ไม่แล้วเขาชอบเขาได้ไงเนี่ยทำไมชอบคนหน้าตาแบบนี้อ่ะ
พี่เขาหล่อนะ
หล่อตรงไหนเนี่ย
จมูกก็แมบแมบ คิ้วก็ไม่มี หน้าก็ย่นย่น
ก็จะสเปคนี้ไม่หาผัวเป็นตุ่นเป็นตุ่นฮะ ไม่หาผัวตุ่นเพื่ออะไรกันเหรอ
อ๋อเขาชอบสเปคนี้เหรอ
หนูรักเขาอะ
เออ เหรอ
ตอนหน้าคนอื่นก็ทำเป็นเขินทำเป็นปากแข็งไม่เอาไม่เอารับหลังก็
เออถึงพริกถึงขิงจริง
นอนนอนด้วยกันก็ได้พักผ่อนด้วยกันไปนะ
ฮะ
นอนด้วยกันที่นี่แหละ
อืม
เอาของอาหารไม่หิวแล้ว
นอนกับคนแปลกหน้าไม่ได้หรอกค่ะ
เอาไม่ได้ได้ไงก็เขาฝากไว้อะ
ไม่เอา
นอนแล้วไม่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรเอง
พี่พวกพี่นอนกันเถอะนอนกันเลยเดี๋ยวหนูเฝ้าให้
เหรอ
ใช่เนี่ยมันจะมี อะไรอ่ะเอาอะไรมา
นอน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 
นอนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่
อะไรกัดวะ แมลงแมลง
เฮ้ยพี่ตีทำไมอ่ะ
หลับแล้วไง
นี่มันละครทำไมเอาชีวิตจริงมาเล่นวะ เฮ้ยเฮ้ย เอาเข้าไปนอนที่อื่นดีกว่า
อ้าวใครทำอะไรฉันเนี่ย
ไม่ได้ทำเลย
อ้าวฟ้าผัว ไปฟ้าผัวแล้วไอ้คนบ้า
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว พุดเดี๋ยว
ไปดีกว่า
เฮ้ย เห็นไหม พลาดโอกาสเลยนอนดีกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดเรื่องนี้เลยไม่เอา อย่าคิดเรื่องนี้ไม่เอา
อ่า
ปวดหัวยังเด็กอยู่
โอ้ย
นี่กูลูกเสือหรือนางงามวะเนี่ย เออ เยอะแยะเลย
อืมแล้วไงต่อเนี่ย
นอนนี่ เออนอนพักเนี่ยทั้งคืนนึง
เออนอน
มึงยังพยายาม ดันหัวกูขึ้นมา
ยุงยุงมันกัด
โอ้มึงสุดยอดความพยายามดีมาก
ยุงกัดนอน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  นอนเลย แอบไปเที่ยวดีกว่า
พ่อฉันเป็นแวมไพร์ แม่ฉันเป็นซอมบี้ <laughs> เรียกฉันว่าแวมบี้ดีกว่า ผู้ชายคนนี้โอ้ย อวบอ้วน น่ากิน ฉันจะต้องกินเลือดเขา เพื่อฉันจะได้ดำรงชีวิตอยู่
ใครมาบ่นอะไรวะ
คุณมองไม่เห็นฉันหรอก
ใครอะ
คุณไม่สามารถเห็นฉันได้หรอก <laughs>
ใครเนี่ยปรากฏตัวที่
คุณน่ากินซะจริง
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น้อง ยังไม่ปรากฏร่าง
ไม่ไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นได้ไงเนี่ย เอาไม่เห็นก็ไม่เห็น
ไม่เห็นตัวเองไม่เห็นเขา หล่อจริงๆผู้ชายคนนี้ ฉันต้องดำรงอยู่ ฉันต้องกัดเขา
อืม อืม
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย เฮ้ยใครจับขาวะ
ถ้าคุณรู้สึกหมายถึงสปีชีส์กับฉันกับคุณตรงกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมเห็นคุณอะ
เฮ้ยคุณเห็นฉันเหรอ คุณเห็นฉันเหรอ
เฮ้ยสวยอะ คุณน่ารักมากเลยอะมาทำอะไรอะนี่ในป่าเนี่ย
ฉันเป็นฉันเป็นผี
ผีบ้าอะไรมาสวยอะไรขนาดนี้ เออ คุณ
ฉันเป็นผีอ่ะ
คุณไม่ใช่ผี
คุณรักฉันเหรอ
เป็นแฟนกันไหมอะ
ถ้าเป็นแฟนกัน
ผมอยากมีลูกกับคุณน่ะ
ฉัน อุ้ย ยังมีลูกไม่ได้หรอกฉันต้องขอ กัดคุณก่อน
คุณอยากกัดตรงไหนคุณกัดเต็มที่เลยเดี๋ยวคุณกัดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกัดตอบ เชิญคุณกัดผมได้นะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าผมกัดแล้วคุณอย่าร้อง
ฉันจะขอกัดคุณแค่ครั้งเดียว
อืมผมจะกัดคุณหลายๆครั้ง
ฉันฉันขอกัดคุณ
เต็มที่ผมให้คุณเต็มที่
เอ๊ะ คุณเป็นคนเหรอ
คน
ฉันได้กลิ่นเน่า
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยแง่คุณคุณเอ้ย เฮ้ยนี่คุณกัดผมจริงเหรอเนี่ยถึงทีผมแล้วนะ คุณอย่าหนีผมไป
ฉันเป็นผี
อย่า คุณ
ฉันเป็นผี
คุณผมรักคุณ คุณไอ้ทำไมต้องกัดกันด้วยวะเนี่ย คุณ